หลวงพ่อโสธร มีวงแหวน ผ้าทิพย์จานยันนะ รุ่นมั่งมีศรีสุข ปี 15 เนื้อสวย มวลสารดี ด้านหลัง มีอักขระ และตัวอักษรมั่งมีศรีสุข พื้นผิวแห้งเรียบตึง ขอบข้าง มีการยุบหดตัว เนื่องจากพระมีอายุ 50 กว่าปี จะมีการยุบหดตัว เป็นธรรมชาติของผิว ขอบข้างจะคล้ายๆกันทั้งสี่ด้าน มีร่องรอยการแห้งและยุบหดตัว เปิดให้บูชา ท่านใดสนใจ ทักพูดคุยได้ ขอบคุณที่รับชม